ตุตะกามูลภีตตังทนะกามูลภีทนันอัถิกายะกายายะเทวานังปิยตังสุตะวาอิติปิโสภะวายะมะราชาโนุท้าวเวสวนรณุมรณงสุขังอัระหังสุขโตนณมูพุทธายะชยาสนาตตาพุทธะชิตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสภารสังเยติวิงสุนาราสภาปันหังการาทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสะเพปฏิติตาไมหังมัตถคีเตมุนิสาราสีเสปติตโตไมหังพุโทโธธรรมโทมโทวิโลจนีสังโคปติตโตไมหังปุเรสภะพุณากโรออัตเยมีอนุรุตโว สารีปุตโตจะาทักคินีโกนธนโยปิธิพาคัสมุนโมคันลาโนโจะวามะเกท,ทักคินีสาวณีไมหันอาสงอนานันทาราหราจัสโปจะมหานามโมอุภาสุวามโสตะเกเกสโตปิธิพาคัสมิงสุงพิโยวะปะพังตะโรนิสินโนสิริสัมพันโนโสภิโตโมุนิองคเว กุมารกสัสปโปเทโรมเหสีจิทวาทโกโสมัยหังวัฒเนนิจจังปฏิทถาสิคุณาการโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานลลาเตติลก,กามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกกาเอตาสีติมหาเทรา ชิตวันโตชิโนรสา,าชลันตาศีลเตเชนะอังคมังเกสุสันติตาพระตนางปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังพชักคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตตัญจะอาตานาติยะสุตกังอากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการสันติตาชินานาวรสันยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตปิตาทิสันชาตาภาหิรัชชัตุปัตถวะอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัตโตเมสกิจเจนะสตาสามพุทธปัญชรีชินะปัญชระมัชฉมุวิหะรันตังมหีตะล สทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขโตสุรโภชินานุพาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุพาเวนะชิปาริสังโคสังคานุพาเวนะชิปันตรายูสัทธมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรีปิชยาสนาตตาพุทา เชตวามารังสวาหานางังจตุสัจจาสภังรสังเยปิวิงสุนาราสภาปันหังกระราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสภเพปฏิติตาไม,ม,มหันมัตถีเตมุนิสราศีเสปฏติตโตไมหันพุทโทธธรรมโมทวิโลชนีสังโคปฏิตโตไมหันปุเรสะพะพุนาการโอ อาทะเยมีอันุตโธสารีปุตโตจทักขินีโกนทโยปิธิภาคัสมิโมคนลาโนจาวามะเกทักขินีสาวเนไมหันอาสูงอานันทาราหุราจัสโปจัมมานาโมอุภาสูวามโสตะเกเกสโตปิธิภาคัสมิงสุงพิโยวะปะพังตารุนิสินโนสิริสัมพันโน โสพิโตมุนิองคาวูกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทถาสิคุนากาโรปุนโนอังคุลิมาโลจะปอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเฉนะอังคมังเกสุสันติตาพระตานังปุระโตอาสิทักขินีเมตสุตกังพชักคังปัชโตอาสิวาเมอังุลิมาละกังขันธโมระปริตตัญจอาตานาติยะสุตกังอากาเสฉะทนังอาสี เสสาปาการสันติตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการละลังกตาวาตปิตาทิสันชาตาพาหิรัชชตุป,ปัตถวะอศเสสวินายางยันตุอนันตชินเตชสาวสโตเมสกิจเจนะสตสาสาสมพุทธป,ปัญชรีชินะปัญชะมัชัมบุวิหะรันตังมหีตละล สภาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาจิตเจวะมโตสุขโตสุรโภชินานุพาเวนะชิตุปัทภโททมธรรมานุพาเวนะชิปาริสังโฆสังคานุพาเวนะชิปันตรายูสัตธมานุปาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเชรีติชยาสนาตาพุทา เชตวามารังสวา,านังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาปันหังกระราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสพเพปฏิติตาไมหังมัภเกีเต,เตมุนิสาราสีเสปติติโตไมหันพุโทโธธรรมโมทวิโลชนีสังโคปฏิติโตไมหันปุเรสะพะพุนากาโรโ อาเทเยมีอนุพโตสารีปุตโตจะทักคินีโกนทัโยปิธิภาคัสมิงโมคันลาโนจะวามะเคท,ทักคินีสาวะเนไมหันอาสูงอานันทาราหุราตัสโปจะมหานาโมอุภาสูงวามสโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุภโยวะปภังตารุิสินโนสิริสัมพันโน โสพุโตมุนิงองคโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสมัมหังวัฒเนนิจจังปฏิทภาสิคุณาการโรุนโนอังคุลิมาโลจะาปุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตาณลาเตติลากามะมเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเฉนะอังคมังเกสุสันติตาพระตานังปุระโตอาสิทัทกขินีเมตสุตตกังพชักคังปัชโตอาสิวาเมอังุริมาละกังขันธโมระปริตตัญจอาตานาติยะสุตตกังอากาเสฉะทนังอาสี เสสาปการสันติตาชินานาวรสันยุตตาสัตตปการลลังกตาวาตปิตาที่สันชาตาพาหิรัชัตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิดเจนะสตาสามพุทธปัญชรีชินะปัญชะมัชัมุวิหะรันตังมหีตะล สตาบาลีตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุุตโตสุรโภชินานุพาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุพาเวนะชิตาริสังโฆสังคานุพาเวนะชิปันตรายูสัทธธรมานุพาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรชรีติชยาสนาตาพุทธา ตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสภังรสังเยปิวิงสุนราสภาปันหังกะราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสพเพปติติตาตไมหังมัตถีเตมุนิสราศีเสปฏิติิโตไมหันพุทโธธรรมโอทวิโลชนีสังโคปติิโตไมหันปุเรสะพะพุนากโร อ้ตเยมีอนุปโตสารีปุตโตจทักขินีโกณทมโยปิธิพาคัสมิงโมคคลาโนจาวามะเกทักขินีสาวะเนไมหันอาสูงอนานันทาราหุราจัสโปจามหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิธิพาคัสมิงสุภโยวะปะพังตารุนิสินโนสิริสัมพันโน โสพโตมุนิองค์ขวุกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทภาสิคุนาการโุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเกสุสันธิตาพระตานังปุรโตอาสิทักขินีเมตสุตกังพชักคังปัชโตอาสิวาเมอังปริมาละกังขันธโมระปริตตัญจอาตานาติยะสุตกังอากาเสฉะทนางอาสี เสสาปาการสันติตาชินานาวรสันยุตตาสัตตปาการละลังกตาวาตปิตาทิสันชาตาพาหิรัชชัตุปัทถวาอเศสาวิณยางยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสตาสามพุทธปัญชรีชินะปัญชะมัชัมวิหะรันตังมหีตะล สทาบาลิตุมังสัเพเตมหาปุริสา,าสภาจิตเจวะมันโตสุขโตสุรโภชินานุพาเวนะชิตุปัทโทวธรรมานุพาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุพาเวนะชิตันตรายูสัทธมานุปาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติชยาสนาตตาปุทา เชตวามารังสวาหานังจัตุสัจจาสภังรสังเยปิวิงสุนาราสภารันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสพเพปฏิติตาไมหังมัทธเีเตมุนิสราสีเสปฏปฐิโตไมหังพุโทโธธรมโมทวิโลจนีสังโคปฏิิโตไมหังปุเรสะพะพุณากโร อัตเย,ยมีอนุโตสารีปุตโตจะทักคินีโกนทัญโยปิธิพาคัสมุนโมคันลาโนโะวามะเกทักคินีสาวเนไมหันอาสูงอานาันทาราหุราจัสโปจะมาหานาโมอุภาสูวามสโสตะเกเกสโตปิธิพาคัสมิงสุพโยวะปังตโรนิสินโนสิริสัมพันโน โสพุโตมุนิงองคโวกุมารกัสสปโเทโรมเหสีจิทวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทภาสิกุณาการโรอุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอตาศีติมหาเถราชิต,ตวัน,ตวนโตชิโนราสาชลันตาศีละเตเชนะอังคมังเกสุสันติตาพระธนังปุระโตอาสิทักขิเนีเมตสุตกังพชักคังปัชโตอาสิวาเมอังปริมาละกังขันธโมระปริตตัญจอาตานาติยะสุตกังอากาเสชะธนังอาสี เสสาปาการสันติตาชินานาวรสันยุตตาสัตตปาการลลังกตาวาตะปิตาที่สันชาตาพาหิรัชตุปัตถวาอเสสาวิณยังยันตุอนันตชินเตชสาวสโตเมสกิตเจนะสตาสามพุทธปัญชรีชินะปัญชะมัชัมบุวิหะรันตังมหีตะล สทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาจิตเจวะมโตสุขโตสุรโภชินานุพาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุพาเวนะชิปาริสังโฆสังคานุพาเวนะชิปันตารายุสัทธมานุปาวปาริโตจรามิชินะปัญชเชรีปิชยาสนาตตาพุทา เจตวามารังสวานังจตุสัจจาสภังรสังเยติวิงสุมาราสภาปันหังกะราทะโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสพเพปฏิติตาไมหังมัตถเกเตมุนิสราสีเสปฏติทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจนีสังโคปฏิทิโตไมหังปุเรสะพระุนาตารโอ อาเทเยมีอนุโปสารีปุตโตจตักขินีโกณทนโยปิธิพาคัสมุนโมคคลานโนจาวามะเคทักขินีสาวณเนมหันอาสงอานันทาราหุราตัสโปจามาหานาโมอุภาสุวามโสตะเกเกสโตปิธิพาคัสมิงสุพิโยววะปะพังตารุนิสินโนสิริสัมพันโน โสพโตมุนิงองค์ขขวกุมารกสโพเทโรมเหสีจิตพวาะโกโสไยหังวัฒเนนิจังปฏิทถาสิคุณากาโรโอุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันพสีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเฉนะอังคมังเกสุสันติตาพระธนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังพชักคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตตัญจอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชะทนังอาสี เสสาปาการสันติตาชินานาวรสันยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตปิตตาทิสันชาตาพาหิรัชชัตุปัตถวะอเศสาวินยาณยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิตเจนะสตาสามพุทธปัญชรีชินะปัญชระมัตฉมวิหะรันตังมหีตะล สทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปริสาสภาจิจเจวะมันโตสุขโตสุรโภชินานุพาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุพาเวนะชิปาริสังโคสังคานุพาเวนะชิปันตรายูสัทธมานุปาวปาริโตจารามิชินะปัญชเชรีปิชยาสนาตตาพุทา เชตวามารังสวานังจตุสัจจสภาระสังเยติวิงสุนราสภาปันหังกะราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสเพปฏิติตาไมหังมัตถีเตมุนิสราศีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลชนีสังโคปติโตไมหังปุเรสะพระพุนากโร อัทเย,ยมีอันุปโตสารีปุโตจทักขินีโกนทัโยปิธิภาคัสมิงโมคคลาโนโจะวามะเกทักขนินสาวะเนไมหันอาสูงอนานันทาราหุราจัสโปจะมหานาโมอุภาสูงวามโสตะเกเกสโต,กโกสตปิธิภาคัสมิงสุพิโยวะปพังตารุนิสินโนสิริสัมพัน,นโน โสพโตมุนิองค์ขวุกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทถาสิคุนากาโรโุนโนอังคุลิมาโลจะปุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเฉนะอังคมังเกสุสันติตาพระตานังภุรโตอาสิทักขิเนีเมตสุตกังพชักคังปัชโตอาสิวาเมอังพุลิมาละกังขันธโมระปริตตันจอาอตาตาติยะสุตกังอากาเสฉทนนังอาสี เสสาปาการสันติตาชินานาวรสันยุตตาสัตตปาการละลังกตาวาตปิตตาที่สันชาตาพาหิรัชชัตุปัตถวาดอเสสวิณยังยันตุอนันตชินเตชสาวสตโตเมสกิจเจนะสตาสามพุทธปัญชรีชินะปัญชระมัชฌมุวิหะรันตังมหีตะล สาปาเลนตุมังสเพตมหาปุริสาสภาจิตเจวมันโตสุขโตสุรโภชินานุพาเวนะชิตุปัทภโวธรรมานุพาเวนะชิปาริสังโฆสังคานุพาเวนะชิปันตรายูสัตธมานุพาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเชรีปิชยาสนาตาพุทา เชตวามารังสวา,านังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาปันหังกระราทะโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสพเพปฏิติตาไมหังมัทธกเีเต,เตมุนิสราสีเสปฏิติโตไมหันพุทโทธธรรมโอทวิโลจนีสังโคปฏิิโตไมหันปุเรสะพะพุนากาโรโอ อัตเยมีอนุพโตสารีปุตโตจทักขินีโกนทมโยปิธิภาคัสมิงโมคันลาโนจะวามะเกทักขินีสวะเนไมหันอาสูงอานันทาราหุราตัสโปโจกมหานาโมอุภาสูงวามสโสตะเกเกสโตปิธิภาคัสมิงสุภโยวะปภังตารุนิสินโนสิริสัมพันโน โสพุโตมุนิองคโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทภาสิคุณาการโรอุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณลาเตติลากามะมเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวัน,ตวนโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเฉนะอังคมังเกสุสันติตาพระตนังปุระโตอาสิท,กกสกทักขิเนเมตสุตตกังพชักคังปัชโตอาสิวาเมอังุริมาละกังขันธโมระปริตตัญจอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชะทนังอาสี เสสาปการสันติตาชินานาวรสันยุตตาสัตตปาการลลังกตาวาตปิตาที่สันชาตาพาหิรัชัตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิดเจนะสตาสามพุทธปัญชรีชินปัญชระมัดชมวิหารันตังมหีตะล สตาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุุตโตสุรโข,ขชินานุพาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุพาเวนะชิตาริสังโฆสังคานุพาเวนะชิปันตรายูสัทธรมานุพาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเรชรีติชยาสนาตาพุทธา เีตวามารังสวา,านังจตุสัจจสพังระสังเยปิวิงสุนาราสพาปันหังกระราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสาเพเปปฏิติตาไมหังมัตถเกเต,เตมุนิสราสีเสปฏติติโตไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโลจนีสังโคปฏิทิโตไมหังปุเรสะพระคุนากโร อัตเยมีอนุโตสารีปุตโตจทักขินีโกณทโยปิธิภาคัสมุโมคันลาโนจะวามะเกทักขินีสาวเนไมหันอาสูงอานันทาราหุราคัสโปจามหานาโมอุภาสูงวามโสตะเกเกสโตปิธิพาคัสมิงสุพิโยวะปพังการุนิสินโนสิริสัมพันโน โสพิโตมุนิงองคขโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสมัยหังวัฒเนนิจังปฏิทถาสิคุณาการโุุนโนอังคุลิมาโลจะปุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิตนโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเกสุสันธิตาพระตนังปุรโตอาสิทักขิเนีเมตสุตกังพชักคังปัชโตอาสิวาเมอังปริมาละกังขันธโมระริตตัญจะาอาตานาติยะสุตกังอากาเสฉะนังอาสี สเสสาปาการสันติตาชินานาวารสันยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตปิตาทิสันชาตาพาหิรัชชัตุป,ปัทถวาอาเศสาวิณยางยันตุอนันตชินเตชะสาวาสตโตเมสกิจเจนะสตาสาสมพุทธป,ปัญชรีชินะปัญชะมัชมัมวิหะรันตังมหีตละล สทาบาลิตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขโตสุรโภชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุพาเวนะชิตาริสังโฆสังคานุพาเวนะชิตันตรายุสัทธม,มานุพาวปาริโตจารามิชินะปัญชเรตี